เป็นหางช้าง เอ้ยชอบคุยกับ น่ารักน่ารัก โอเคครับใน EP นี้ในคลิปนี้ครูจี๊ปจะรีแอคการแสดง ที่มีชื่อชุดว่าเมือครับเป็นผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับโพสต์ไว้โดยช่อง Dance Art SRRU นะครับเราไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงไปจ้า เสียงอะไร โอ้ยโอ้ยตีเหรอตีทำไมอ๋อตีช้างเหรอตีคน มีเสียงเหมือนอะไรอ่ะ ทุกคนใจเย็นๆนะคอมเมนต์มากันอ๋อช้าง อ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็นควานช้าง อ๋อมี sound effect อุ๊ยอุ๊ยฝนตกปะน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีอ่ะดี โอ้ไฟไม่น่า stroke เลยอ่ะไฟ stroke แล้วลายตาลายเอ้ยทำ pose ดีทำ positioning ดีเป็นตัวเหมือนตัวช้าง แล้วเหมือนแบบช้างดื้อควานตีใหญ่เลยอ่ะ มีการโอ้ยช้างเจ็บโอ้ยขนลุกช้างเจ็บ โอ้ย โอ้ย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  ขนลุกนะขนลุกนะขนลุกกับการที่นักแสดงที่เป็นตัวช้างแบบ อย่างเงี้ย โอ้ยดนตรีดี บ้านไหนทำเนี่ย เป็น contem เป็นร่วมสมัย อุ้ยใช้นักแสดงเป็นผู้หญิงก็เป็นช้างเนาะ โอ้โหไฟโอ้ไฟบีมแยงตาสุดฤทธิ์ แหมอีตาควานช้างตัวเอกเมื่อกี้ก็หน้าตาจิ้มลิ้มนะลูก ติดนิดเดียวอ่ะ ตัวที่เป็นควานน่ะถ้านุ่งสั้นๆก็ดีเนาะ นุ่งให้มันสั้นกว่านั้นอีกหน่อยก็จะเซ็กซี่ดีนะอันนี้ความชอบส่วนตัวนะ ดนตรีดีป่ะ ทุกคนใจเย็นกับคอมเมนต์ก่อนนะทุกคนนะใจเย็นนะกราบขออภัยตอนนี้คอมเมนต์มัน flood มากเลยมัน flood อ่ะ <laughs> มัน flood อ่ะ <laughs> มันท่วมแล้วอ่ะกราบขออภัยใจเย็นนะครับดูโชว์ไปด้วยกันก่อนทุกคนเร็ว ถ้าก๊อปวางคุณจิ๊บกราบขออภัยนะมันเยอะมากเลยอ่ะ ค่อนข้างลายตาอ๋อ โอ้ยทำกับช้างอย่างนั้นโอ้ย ทำไมอ่ะทำไมทำกับช้างอย่างนั้นน่ะมีจริงไหมอ่ะ ใจร้ายจังเลยอ่ะ โอ้โห คนเราจะทารุณช้างขนาดนั้นเลยเหรอใจร้ายมากนะลูก ทุกคนใจเย็นกับคอมเมนต์ก่อนนะตอนนี้มันฟลัดนะครับ <laughs> อันนี้เขาสื่อถึงอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง อ๋อ แหมรู้สึก
มนุษย์สาสัตว์เสือปัตตภีผืนแผ่น อยู่ในแดนทีบใต้อาศัยสนเพิงกัน คือจังคนและสร้างหน้าคินโตอาจ เพิงอาศัยกอบเกื้อกูลไว้แต่หลัง แต่นั่น โกธาโมโหหอนมโนในคอยตำ
โกธาโมโหฮอน
การกระทำเหตุให้จังมีได้บ่เศร้า คือคนเฮานี่คมเหงเงียบย้ำ ขอตีนำลงทืนสารสร้างจังหน มันกะฮอนฮอนเข่าเอาอังมโนไหม
เหมือนเขาสื่อถึง
พ่อปานไฟสุมสวงทวงใจลงคอย
สัจธรรม ของชีวิตมนุษย์เหรอ
สิเอาคนซอยลมเท้าลงตายวาง
โมหะโทสะ อะไรพวกนี้เหรอ
สร้างเลยศูนย์ไล่ขาเลี้ยวสู่ใส่กัน มันจังเป็นเหตุห่อนในโลกโลกา
costume ช้างนี่เขาแบบ
นำมาการสูญเสียมอดวังชีว่าห่วย
มิสแกรนมากอะ มิสแกรนสุรินทร์
ตายด้วยความห้นห่อนบ่เอาใจเขาว่า พิจารณาดูถ่อนจริงแท้ซำใด
ฉันชอบ choreograph ช้างอันนี้
คนเฮาหูสึกได้สัตสากะโดยดัง คอยจะฟังเฮียนหูใจเข้าห่วมกัน
อันนี้ choreograph ช้างน่ารักดีอะ
มันบ่ดีให้คอยแก้แลดูลิงลำ สินำสุขทวนหน้าเทิงสร้างและคน หวนขึ้นเนาทินตน ให้ผ้าสร้างเมื่อเฮือน
เอ๊ะอันนี้มันสื่อถึงอะไรเนี่ยคุณจิ๊บหัวโล่งๆกราบขอ้อภัยนะครับ
ให้ผ้าควนเยือนทินสันแล ว
แต่มันแสดงเห็นได้ว่า มนุษย์เนี่ยใช้ประโยชน์ จากช้างจนบางครั้งเนี่ย ไปทำร้ายทารุณเขาด้วยความโกรธโทสะโมหะ อะไรประมาณนี้ป่ะ โอ๊ยฉันชอบ choreograph นี้ชอบ pattern นี้ อยากดูลูกฟ้อนอะเหมือนลูกชายทุกคนถือ prop อะ ท่ามันเลยกลายเป็นฟันฟันตีตีเหมือนเอาค้อนทุบๆ choreograph มันเลยดูเป็นแบบ การทุบๆตีตี อ๋อปลดเปลื้องพันธนาการอะไรอย่างนี้อ๋อแล้วก็แบบ เฮ้ยฉันมานะ แล้วก็เลี้ยงดูด้วยความเอ็นดูอะไรอย่างนี้มะ ดูแล เอาใจใส่ด้วยใจรัก กับช้างอะไรอย่างนี้หรอ ปลดเปลื้องพันธนาการอะไรอย่างนี้ปะ ซีนเมื่อกี้ฉันเกือบมานะ ฉันเกือบมานะเนี่ย ดนตรีดีจังเลยอ่ะดนตรีมีความร่วมสมัยเป็นอีสาน contem อ่ะ เป็นหางช้าง <laughs> เอ้ยชอบคุยกับ น่ารักน่ารัก วิงาหักแล้วหนึ่งเอาสไนมาแล้วหนึ่ง อยากดูแบบนี้ อยากดูฟ้อนฟ้อนลำลำลูก ตอนแรกมันเหมือน ออกกำลังกายไปหน่อยอ่ะเหมือนเอา เรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะเอาเมือกลับบ้าน เมือบ้านเมือบ้านเมือแปลว่ากลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แม่ท่าอะไรแบบนี้มีความคล้ายคลึงกับ ท่าของมมสเหมือนกันเนาะ พอมาเป็น part หลังนี่รู้สึกดูแล้วสบายตาคลี่คลายลงมากเลยอ่ะ ดี แหมดนตรีมีความแบบ ร่วมสมัย จบแล้วใช่ไหม โอเคครับ การแสดงชุด เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราวิจารณ์งานไปพร้อมกันก่อนนะ สำหรับการแสดงชุดเมือเนาะของราชภัฏสุรินทร์ Krujeep ก็ชื่นชมในแนวคิดนะครับเอาความเป็นช้างเอา สัญญาสัตว์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคู่บ้านคู่เมืองของเขาเนี่ยมาทำเป็นโชว์ Krujeep ว่าก็มีความน่าสนใจมันดูสำนึกรักบ้านเกิดดี ชื่นชมการทำ choreograph ที่เลียนแบบ ธรรมชาติของช้างมานะครับ Krujeep ก็ทำได้น่ารักดีนะครับแล้วก็ออกแบบเสื้อผ้าก็ดูเก๋ดีครับช้างนะมีกลิ่นอายความเป็นมิสแกรนด์หน่อยๆตรงเนี้ยเอางามาตรงเนี้ยนะ costume ของตัวที่เป็นควานช้างแหม Krujeep อยากให้เซ็กซี่กว่านี้อีกหน่อยแหมกลายเป็นว่าตอนนี้ช้างดูเซ็กซี่ดูแบบดึงซีนควานไปมากเลยกางเกงมันยาวไปนี้เนี่ยถ้าแบบมันนุ่งสั้นๆจริงๆก็น่าจะดีนะครับการทำ choreograph ก็ไม่น่าเบื่อครับมีการทำแถวทำโชว์ที่มีความน่าสนใจแหละเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ในชุดเมือนะครับโอเคครับใน EP หน้า Krujeep จะรีแอคการแสดงอะไรโปรดติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ